สวัสดีครับผมมากับ YAMAHA Nmax นะครับผมตัวนี้ 155 นะครับรถสวยนะครับแต่งแบบสวยๆเลยนะครับผมคันนี้รถไม่ช้ำนะครับอ่ะคลิปนี้คลิปเดียวรู้หมดพร้อมจบแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองดูรายละเอียดรอบๆกันเลยนะครับผม เปลี่ยนน็อตมานะครับ น็อตล้อนะครับเป็นตัวใหญ่นะครับโอ้โหสวยมากครับผมไทเทนะครับ มีที่วางโทรศัพท์ด้วยนะครับ มีที่ชาร์จแบตนะครับ นะตัวนี้ครับ เหยียบเท้า แต่งนะครับ ชุดข้างฝาครอบข้างเป็น Kevlar นะครับ ตัวนี้นะครับจะไอ ขาตั้งก็มีแต่งนิดหน่อยนะครับ ได้โช้ค YS ครับผมชุดสีรวมๆ โอเคนะครับ 80% เลย เบาะเสกครับผม งานอย่างดีครับ มีกล่องหลังครับกระเป๋าหลัง มีกุญแจครบนะครับเปิดได้เลยครับผมใช้งานได้ปกติ ยางหน้ายางหลัง ดอกยางเยอะนะครับดอกยางดีเลย ครอบท่อครับครอบท่อไม่มีแตกนะครับ ก็รวมคันนี้ไม่ต้องซ่อมนะครับชุดข้างก็เงียบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวารวมๆสวยนะครับ จานดิสก็ยังหนาๆอยู่ โอเคเอาเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ ตัวนี้ไมล์น้อยนะครับดูอีกหน่อยหนึ่งครับ ไมล์ 15,000 โลครับผม รถเก่าเก็บครับรักษาคดีครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับเงียบมาก โอเคอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับกับ NMAX คันนี้ครับผมแล้วพบกันครับขอบคุณมากครับผม